รถ Toyota Camry Hybrid สายน้ำยาแอร์ระเบิดนะครับ เมื่อวานหลุดออกจากตัวที่ย้ำเลย ก็อาการน่าเป็นห่วงนะครับว่าแผงจะตันไหม คอมเพรสเซอร์จะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ หลังจากที่เราทำสายให้ใหม่ เปลี่ยนไส้กรองน้ำยาแอร์ ล้างแผงหน้าเป่าฝุ่นหน้าหม้อน้ำให้นะฮะ เติมน้ำมัน ND Oil 11 ให้ เดี๋ยวมาดูค่าการทำงานระบบแอร์นะครับ สายน้ำยาแอร์เปลี่ยนใหม่นะครับ คอมก็เริ่มมีเสียงหน่อยแล้วนะครับ ใส่กระดูกงูหน่อยครับ จะได้สวยงาม โอเค เรียบร้อยนะครับ ในรถตอนนี้เย็นได้ 3.8 องศานะครับ อุณหภูมิรอบๆตอนนี้ 29.3 ความร้อนระบบแอร์นะครับ อยู่ที่ 140 นะครับ 140 ความเย็นในรถ 3.8 องศา พัดลมทำงานปกตินะครับ ตัวนี้ระบบคอมทำงานนะครับ แต่มีเสียงดัง ตอนนี้เครื่องยนต์หยุดนะฮะ ก็เป็นระบบไฮบริดกำลังทำงาน เข้ามาเช็คความเย็นในรถนะฮะ ที่ว่าได้ 3.8 3.7 นะฮะ ตอนนี้ ก็ได้อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เที่ยง 19 นาทีนะฮะ เดี๋ยวช่างจะได้พักทานข้าวกันแล้ว เที่ยง 19 นาที เย็นครับ รอบเครื่องยนต์ตกที่ศูนย์นะครับ เพราะว่าตอนนี้เครื่องยนต์ไม่ได้ทำงาน ก็ใช้ระบบไฮบริดของเขานะฮะ ความร้อนเครื่องยนต์ก็ปกติอยู่ เดี๋ยวลองแตะคันเร่ง แตะคันเร่ง ระบบก็ขึ้นมานะครับ รถ Toyota Camry Hybrid นะครับ เจอปัญหาคือสายน้ำยาแอร์ที่ทำมานะฮะ หลุดเลยนะฮะ หลุดแบบนี้ ก็รับเข้าจอดก่อนนะ พรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนสายนะฮะ เปลี่ยนสายแล้วก็เติมน้ำมันคอม ดูไส้กรองน้ำยาแอร์ในแผงนะฮะ แล้วก็จะประเมินสภาพระบบอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เจอปัญหาหนึ่ง ไม่รู้ว่า อุ้ย นะครับ ไม่รู้ว่านะฮะ นะ ไม่รู้ว่าพัดลมทำงานปกติไหมนะฮะ เพราะว่ามีการนะฮะ ต่อมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องดูในส่วนของพัดลม โอเคครับ คันนี้ใช้น้ำมันออยล์ 11 นะฮะ ไอ้สามเหลี่ยมนะเนาะ สามเหลี่ยมที่มันโชว์กระพริบขึ้นมานะ
ครับผม
เนาะ แต่รูปเครื่องยนต์กับรูปไอ้ถนนลื่นนี่ก็เป็นที่มันโชว์ขึ้นมาอยู่แล้วเนาะ
ครับผม อันนั้น
โอเคครับ
โอ้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตที่ศูนย์นะครับ อันนี้บอกคนแบบ
ครับ โอเค
เปลี่ยนอย่าโทรแจ้งผมก่อนนะครับ
ได้ครับได้
ผมจะได้แบบ
Toyota Camry นะครับ ช่างลงมือถอดสายน้ำยาแอร์ออกมา เดี๋ยวจะได้ถอดแผงแอร์ออกมาดูไส้กรองน้ำยาแอร์นะครับ สายน้ำยาแอร์ เคยมีการซ่อมมาแล้วนะฮะนี่ ก็ ชัดแล้วนะฮะ หลุดนะฮะตัวนี้หลุดออกมานะครับ มีทั้งเชื่อมนะ มีทั้งเชื่อมตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ย้ำปอกเข้าไปหลุดนะฮะหลุดทนแรงดันไม่ได้เดี๋ยวเราจะดูนะฮะตรงนี้ก็มีคราบรั่วด้วย มีคราบรั่วนะฮะนี่ก็ย้ำเชื่อมมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำใหม่นะฮะทำสายเส้นนี้ให้ใหม่ คงต้องใช้หัวเก่านี่แหละนะฮะเพราะว่า สภาพ O-ring ก็ บีบีแล้วนะฮะบีบีแบนๆละนะเดี๋ยวจะได้เปลี่ยน O-ring ด้วยทั้งสองตัวนะครับทั้งสองตัวเลย
แผงมันหนาเนาะ
เดี๋ยวมาดูไส้กรองน้ำยาแอร์นะครับ จะออกมาสภาพไหนนะครับ สภาพของตัว ไส้กรองน้ำยาแอร์ นะครับ ก็ ถือว่า แห้งๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนสายดูก่อนเนาะเพราะว่าไส้กรองภายในก็ไม่ถือว่าสกปรกมากนะครับ สภาพ หน้าหม้อน้ำนะครับก็มีแต่ฝุ่นๆนะมีแต่ฝุ่นๆ เกาะทั้งนั้นเลย ก็ มีฝุ่นทั้งนั้นนะฮะเกาะหม้อน้ำหมดเลยเดี๋ยวได้เป่าให้นะครับ จัดการเป่าฝุ่นหม้อน้ำให้นะครับฝุ่นเยอะเลยนะครับ จัดการเป่าฝุ่นให้นะครับ ฝุ่นหน้าหม้อน้ำเยอะเลย ถ้าเราไม่ถอดแผงแอร์ออกมาแบบนี้นะฮะ มันก็ไม่ได้เป่า ถ้าเราเอาน้ำยาไปฉีดล้างไปกัด มันก็ตกค้างนะครับ หลายท่านชอบซื้อน้ำยาล้างแผงแอร์มานะฮะแล้วก็ฉีดแผงแอร์ด้านหน้าเลย ถ้าถามว่าถ้ามันตกค้างเข้าไปยังหม้อน้ำ อันนี้อันตรายละเพราะหม้อน้ำเนี่ย มันมีฝุ่นเยอะๆแบบนี้แล้วท่านฉีดล้างไม่หมดนะฮะ อันนี้ขนาดในตัว oil นะฮะในตัว oil ด้านหน้า ฝุ่นทั้งนั้นครับ จริงๆแผงแอร์ถ้าถอดออกมานะฮะแล้วก็จัดการ ฉีดล้างนะใช้น้ำก็พอแล้วนะถ้าในความคิดผมนะ แต่ถ้าในความคิดของใครที่อยากจะขายน้ำยาล้างก็ใช้น้ำยาล้าง แต่ของผมเนี่ยแค่ฉีด ด้วยเครื่องฉีดน้ำเนี่ยถือว่าสะอาดแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ คือที่ร้านจะเน้นทำความสะอาดแบบนี้นะฮะเพราะว่าถ้าใช้น้ำยาอะไรล้างเสร็จเดี๋ยวก็ต้องมานั่ง ห่วงกันอีกแล้วว่าเอ๊ะช่างหม้อน้ำผมรั่ว สาเหตุมันเพราะว่าวันนั้นเรา ใช้น้ำยาไปล้างแผงแอร์ด้านหน้าหรือเปล่า ช่างแผงแอร์ผมรั่วสาเหตุจากเพราะว่าวันนั้นเรา ไปล้าง แผงแอร์หรือเปล่านะฮะมันจะมีปัญหากันอีกวันนี้เราเนี่ยใช้แปรงอ่อนๆนะฮะ เห็นไหม <coughs> ถ้าแปรงอ่อนๆแค่ปัดเนี่ย ฝุ่นก็ฟุ้งแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาเป่าอีกทีนะ ให้ดู ก็นะฮะ ใช้แปรงอ่อนๆปัดนะฮะ แค่ปัดในฝุ่นก็ฟุ้งแล้วครับ เดี๋ยวจะได้เป่าอีกทีนึง ถ้าซื้อน้ำยามาฉีดล้างอ่ะมันไม่ยากหรอกครับ ซื้อน้ำยามาขวดหนึ่งบีบใส่เข้าไปเดี๋ยวฟองเดี๋ยวขี้ฝุ่นดำๆก็ออกมานะฮะแค่นี้ก็ดีใจกันละ แต่ถามว่าน้ำยาที่มันกัด มันตกค้างนะถ้ามันตกค้าง ถึงข้างล่างนะถึงข้างล่างนะฮะ ผุนะครับ นะเนี่ยข้างล่างหม้อน้ำของท่านมันจะมีตรงเนี้ย เห็นไหมฮะเนี่ยตรงเนี้ยตรงนิ้วเนี่ยเป็นร่องนะฮะถ้าเกิดว่าน้ำยามันตกค้างตรงนี้นะฮะ ขี้เกลือขึ้น หลังจากไปล้างแผงแอร์มาหลังจาก ซื้อน้ำยามาล้างเอง ปรากฏว่าใช้งานได้อีก 3-4 เดือนหม้อน้ำผุรั่วก็ จะยุ่งนะอันนี้ความรู้สึกผมนะนี่เล่าให้ฟังนะฮะ แต่จริงๆช่างแอร์เขาจะมีน้ำยาเฉพาะนะฮะที่มันไม่กัด ตัวอลูมิเนียม ไม่กัด ตัวทองแดง นะครับคือไม่มีส่วนผสมของโซดาไฟ นะ ซึ่งช่างแอร์เขาจะมีใช้กัน นะครับ หลายร้าน ซื้อน้ำยาตัวนี้แพงกว่าที่ขายกันขวดละ40 50 บาท 60 บาทอะไรกันนะ เป็นน้ำยาผสมเฉพาะที่ไม่กัดเนื้ออลูมิเนียมไม่กัดแผงแอร์ นั่นแหละนะครับ แล้วพวกนี้จะไม่ค่อยมีสารตกค้าง นะ สนใจลองติดต่อร้าน ซ่อมแอร์ดูครับ
ทำสายน้ำยาแอร์ให้ใหม่ของรถ Toyota Camry Hybrid นะคะ ต้องใช้น้ำมันให้ตรงสเปค
ได้หรือเปล่า มามือบอกนะ
เช็ครั่ว หลังประกอบท่อน้ำยาแอร์นะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะฮะ สายน้ำยาแอร์ ประกอบเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนกรองแอร์ ให้ใหม่1ชิ้นนะครับ ของเก่าก็เริ่ม เทาๆเริ่มมีฝุ่นแล้วนะฮะอันนี้ตัวใหม่เลย นะเพราะว่า กรอง PM 2.5 ได้นะตัวนี้ ก็ใช้งานสบายใจในช่วงนี้นะฮะที่เชียงใหม่มีหมอกควันเยอะเลย นะครับ โอเคครับ ก็เรา เปลี่ยนตอนเลขไมล์ 225,291 กิโลเมตรนะฮะเขียนไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ คราวหน้าจะได้รู้นะว่าเปลี่ยนมาแล้วกี่เดือนเปลี่ยนตอนเท่าไหร่ นะครับ โอเคครับ ยัดเข้าไปเลยนะยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มีฝาปิด แบบนี้นะครับมีฝาปิดแบบนี้ นะครับ กดเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมครับทำเองได้ไม่ยากนะครับ วันนี้เรา มาแนะนำวิธี นะครับ ประกอบเก๊ะนะครับ เข้าไป นะ มีตัวนี้ด้วยนะฮะตัวนี้ เป็นตัวโชคนะโชค อย่าลืมใส่นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ